สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 456 Channel เลยนะครับผมนี่เราก็อยู่กับ UFA PJ 88 เหมือนเดิมเนาะครับเนาะอ่ะเจ้าเก่าประจำครับผมก็มาในทุนที่ 1,500 เลยนะครับผมก็จะมาเล่นเทอร์โบนะครับผมนะวันนี้ผมจะลองมาเล่นมาทดลองเล่นสไตล์ดูนะครับอ่ะใส่เทอร์โบไปเลยนะครับก็จะลองเล่นเทอร์โบดูว่ามันเป็นยังไงนะครับผมก็ไม่ได้จับเทอร์โบมานานนะครับก็ไม่ค่อยชินหรอกครับพี่น้องกดไปอย่างนั้นแหละครับผม เพราะปกติผมจะกดแล้วหยุดกดแล้วหยุดเองนะครับผมนะ ไปดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็เป็นอย่างนี้นี่เองนะครับผมนะ เอาชาวกุย <laughs> อันนี้ว่าให้สู้คลิปเลยด้วยเนี่ยไม่ไงอันนี้ข่อยว่าให้เจ้าสู้คลิปเลยด้วยเนี่ย เอาชาวกุย <laughs> เอาหวานเจี๊ยบ <laughs> โอเคก็สวัสดีตอนเช้าเลยนะครับทุกคนนะ ก็สำหรับคนที่ยังไม่นอนนะครับและคนที่นอนตื่นเช้าครับผมนะ เอาหวานเจี๊ยบ <laughs> เอาเช้ากู <laughs> โอ้ไปครับผมเบ็ด150ไปเลยนะครับผมนะจังหวะนี้นะครับ ใส่กันหนักๆไปเลยนะครับก็ เป็นลักษณะนี้นี่เองนะครับเทอร์โบนะครับนี่ดูดิครับมันไม่ได้รุ่นนี้อย่างนะพี่น้องข่อยว่าข่อยเล่นธรรมดาละดีแล้วนะครับผมนะข่อยว่าข่อยเล่นกดเอาเองยุดเอาเองมันจะเต็มเครื่องครับผมคือ เรากดเองมันช้าๆมันจะดีกว่านะครับมันจะเห็นจังหวะตุ๊บตุ๊บตุ๊บอย่างเงี้ยครับผมนะจังหวะที่มันตกตุ๊บตุ๊บตุ๊บจะเล่นมันกว่าครับผมแต่ถ้ากดเทอร์โบนี่ มันดูแล้วมันก็ มันเร็วดีนะครับมันเร็วดีนะครับอันนี้ผมพูดเรื่อง ระหว่างธรรมดากับเทอร์โบนะครับว่าทำไมผมถึงชอบเล่นธรรมดาไม่ค่อยกดเทอร์โบนะครับเอาเต็มเครื่องครับผม <laughs> ก็มันจะเป็นอย่างนี้ครับมันเร็วนะครับแต่มันไม่ได้รุ่นนะพี่น้องเอ้ยคือแบบว่าลงมาเชียบแล้วก็ลงเฟียบเนี่ยนะครับพี่น้องเข้าใจข่อยบ่นี่เข้าใจความหมายข่อยบ่นี่ คือมันลงมาแล้วปาดเชียบ แล้วก็จะเบิ่งนะตุ๊บตุ๊บแล้วก็ปาดเชียบนะมันไม่ได้รุ่นนี่อย่างเมีย ถ้าเป็นแบบลักษณะที่เราเล่นธรรมดานะครับมันปาดเชียบแล้วมันจะมีจังหวะหล่นตุ๊บตุ๊บนะเมีย มันก็ที่เป็นตะลุ่นเดียว <laughs> เวลาเสียงมันตกนะครับตุ๊บตุ๊บตุ๊บหนึ่งสี่มันก็เป็นตะนาเลนนะครับโลมาม่านะครับ ก็ถ้ากดเทอร์โบนะครับมันก็เป็นอย่างนี้นี่เองนะครับผมนะก็ดูดผมอย่างนี้นี่เองนะ <laughs> ยิ่งจังหวะเราหัวร้อนนะครับผมนะ 2,000 ก็ 2,000 เถอะนะครับผมนะ 4,000 5,000 ก็ 5,000 เถอะนะครับผมนะแป๊บเดียวหายวับไปกับตาแน่นอนนะครับดูดิครับแป๊บเดียวนะครับผมนะซีเบิดดากแล้วนะครับ <laughs> ไปครับผมเรื่อยๆครับผม ดูดิครับเหลือ200แล้วครับผมโอ้ยทีสุดท้ายโอ้ 1,500ข่อยเต็มเชือกครับผมเอาดอกนี้ก็เฉาโกย อาเฉาโกย โอ้ยไปครับผมเกือบเบิดดากแต่ก็ขึ้นมาเสยนะครับเอาเต็มเชือกครับผมสวยพี่สวยเอาดอกนี้ก็หวานเจี๊ยบครับผม โอ้ยข่อยภาคน้ำบ่ทันอีหลีเดี๋ยวมันเทอร์โบนะครับผมนะข่อยเว้าน้ำมันบ่ทันนะครับ ก็มันไปเลี้ยวบวดนะพี่น้องเอ้ยข่อยเว้าน้ำมันบ่ทันนะครับก็เต็มเชือกครับผม เนี่ยกว่าข่อยสิเว้าได้แต่ละประโยคเด้อพี่น้องเด้อ มันก็ฝันไปแล้วบ่รู้จักเทื่อนะครับผมก็เลยภาคน้ำมันบ่ทันนะครับผม <laughs> อีหลีนะครับผมแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับมันทำให้ผมลายตาแล้วตัวนี้นะครับผมนะ ดูมันทำดูมันดูดผมคืนหมดแล้วนะครับเอาเต็มเคียงครับผม อุ้ยลายอย่างสวยนะครับแต่ไม่ตรงลายเอาเต็มเคียงอีกครับผม <laughs> โอเคมา850อีกแล้วนะครับ ไปไปมามานะครับขึ้นลงขึ้นลงเร็วมากครับผมเทอร์โบนะครับ ก็ได้มาก็อย่าเพิ่งดีใจนะครับถ้าเรายังไม่หยุดเล่นนะครับผมนะ มีหวังเบิดดากได้เหมือนกันนะครับอย่าเพิ่งดีใจนะครับจนกว่าเราจะหยุดเล่นนะครับ <laughs> เอาเต็มเคียงครับผมอย่าเพิ่งดีใจนะครับไปครับผมเอาเต็มเคียงครับผม ก็วนไปวนมานี่แหละครับพี่น้องเอ้ยบ่ไปหน้ามาหลังนะครับผมนะ <laughs> บ่ไปไสมาไสเอาเต็มเคียงครับผมมาพี่น้องให้เขาโบนัสเบ็ด150ด้วยนะครับผมนะไปจัดมันเลยนะครับผมนะจังหวะนี้ มาทำหน้าโง่ๆใส่เราอีกแล้วนะครับผมนะ เดี๋ยวเราจะจัดการมันเลยนะครับผมนะมาทำหน้าโง่ๆใส่เรา <laughs> มาแล้วเราจะใส่ไปที่32มิลลิเมตรนะครับผมนะโอ้ยฝาหอยครับผมเต็มเคียงครับผม โอ้ยเปิดทีแรกเอาเลิกเอาชัยนะครับก็ฝาหอยไปเลยนะครับ มานะครับผมนะซาไอ้ไก่ <laughs> ขวา2มิลลิเมตรบาดใดอ่ะโอ้ยว่าผิดว่าถูกบ่ได้เอาเต็มเคียง <laughs> โอ้ยคำเว้ามันหลายพวดพี่น้องข่อยเลือซับสนไปเบิดเลยได้บัดที่ข่อยที่เว้าอีหยังนะครับผมนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดอกนี้ว่ายังไงนั่นไง พวกเจ้าเบิ่งนะพวกเจ้าสังเกตเบิ่งนะดาบข่อยมันยังบ่ทันได้ยกขึ้นอยู่มันโดดลบล้อแล้วนะครับผมนะมันรู้ได้จังไหนว่าข่อยสิฟันไปทางไหนนะนั่นเมียเปิด ดาบข่อยยังบ่ทันได้ยกขึ้นอยู่นะครับมันโดดถ่าเลยนะครับผมโดดลบถ่าเลยนะครับเอาแล้วไงดอกนี้ว่ายังไงเอาเต็มเชือกครับผม <laughs> หวานเจี๊ยบครับผมเน้นๆนะครับผมนะ เอามันลืมครับผมใส่ตัวรถครับผมนะมันลืมนะครับผมนะมาจังหวะนี้ว่ายังไงขวาหนักๆขวาเน้นๆไปเลยนะครับโอ้ยฝากไว้ คอยกดบังเกาก็ดีอยู่แล้วนะครับผมนะ แล้วใครจะไปรู้นะครับ <laughs> โอเคก็จบไปที่ 4,350 เลยนะครับ ก็เทอร์โบนะครับมันบ่เหมาะกับข่อยครับผมมันไม่เหมาะกับข่อยนะครับผมนะข่อยก็ต้องเล่นกดธรรมดาแหละครับดีแล้วเนาะ โอเคก็ขอจบคลิปเลยแล้วกันนะครับก็บ่ไปตัวนะครับพี่น้องให้เกือบเบิดดากมาแล้วนะครับหนึ่งรอบนะครับ ก็กลับขึ้นมาปั้งเสยนะครับผมนะไปพี่น้องให้ไปหาเหรียญแนวใหม่กันดีกว่าเนาะ ไปแยกย้ายครับผม